เริ่มแล้ว road trip
โอ้ยหมอกจางๆเลยควัน
<laughs> นี่มาได้ยังไม่ถึงยังไม่ถึงครึ่งทางเลยนะเนี่ย
หมอกเยอะมากเลย
ใช่ หมอกลงอากาศดีดี
ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่เจ้า
ที่หมายของเรายังไม่บอกนะคะ เดี๋ยวไปรู้พร้อมกันดีกว่า
เดี๋ยวไปลุ้นไปลุ้นกันว่าเราจะไปเที่ยวไหนนะคะ
ดูหมอกสิเพื่อนๆอากาศดีมาก
ดีมากก็ไก่ล้านตัวเลยค่ะ
พี่แมวก็พี่แมวก็เปิดหน้าต่าง
คุณพี่ค่ะพี่ทำไมเงียบไปล่ะคะ
คุณพี่ไปแล้วค่ะ <laughs> คุณพี่กินยาไปแล้วค่ะกันกินยาเมารถ
<laughs> กินยาไปยัง กินยาเมารถ
กินแล้วกินแล้ว
ยาเมารถ
ขนาดนั่งหน้านะเนี่ย
จริงเหรอ
อืม
ติ้งไม่เห็นเป็นไรเลย แล้วก็ติ้งถึกทน
ติ้งเป็น เพราะติ้งเป็นผู้หญิงแกร่ง
ติ้งเป็นคูโบต้าค่ะนี่ค่ะ
โอเค ให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะ
พี่เป็นอีแก่อีเตี้ย
อุ้ยน่ากินจังเลยโอ้หลังจากผ่านมาหลายโค้งนี่ยังไม่ครึ่งทางนะคะ ยังไม่ครึ่งทางเลยนะที่มากันเนี่ย แวะก่อนแวะก่อน เพราะว่าพวกเรามีอาจจะเมารถกันบ้าง โอ้ย นี่บอกเพื่อนๆนี่กำลัง ประเกือบสิบโมงแล้วนะนี่หมอกยังไม่หายเลยอะอากาศดีมากเลย
มีน้ำลำธารไหลผ่าน
ชอบ อืม เนี่ยเนี่ยเนี่ยสวนส้มสวนส้ม อืม โอเคนะคะ หลังจากนี้ก็จะโค้งหนัก โค้งหนักกว่าเดิมอีก ก็เลยต้องอาจจะต้องระมัดระวังการขับขี่หน่อย ก็อาจจะไม่ได้ถ่ายคลิปช่วงขับรถนะเนาะ ต้องระวังกันเนาะ โอเคนะคะ แล้วเดี๋ยวโอจะเก็บคลิปมาฝากนะ อันนี้หน้า ร้านขายส้ม น้ำส้มสดนะคะ ที่เราแวะพักรถกันแป๊บหนึ่ง นี่อันนี้อันนี้ถือว่าไม่โค้งนะ อันนี้ถือว่าเป็นทางตรงนะ แล้วก็ครัวซองสด อืมเขาชอบกัน เอออันนี้ ที่นี่เขาเป็นสวนส้ม ไร่ส้มสวย ดูบนนี้ โอ้ย เวลาต้นส้มนี่เวลามันออกลูกนี่มันสวยจัง อากาศก็ดี เพื่อนๆเห็นหมอกใช่ไหม ดูสวนส้ม สวย ก็จะถูกใจพวกเจ้าของสวนอะไรอย่างเงี้ย
ชอบ อยากมีบ้านแบบนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วก็อยู่ตรงริมแม่น้ำธารอ่ะ
เนาะน่าอยู่เนาะ ได้ยินเสียงลำธาร
อืม
บรรยากาศดี มาถึงแม่ฮ่องสอนแล้วไปเรื่อยๆให้ดูวิวนะคะ ดูสิ สวยๆ สมาชิกของเรา แรด แรดสอง
และสอง
ไปแล้ว ไปแล้ว สลบไปแล้ว
และสามยังร่าเริงอยู่ค่ะ
แรดสามยังอยู่
ยังคลึกคลึก
แรดหนึ่ง แรดหนึ่งนี่หลับไม่ได้
หลับไม่ได้หลับแล้วไปลงลงเหวหมดเลยนะคะ
โอเค มาถึง เหินฟ้า ไปแล้วเหินฟ้า
เอาไม่ใช่เหรอ
ให้ดูวิวทิวทัศน์นะคะ แต่อันนี้ ไปละ แรด แรดหนึ่งกับแรดสามยังโอเคอยู่ แต่แรดสองไปซะละ ดับเสมียน เนียนปึ้ง เราก็จะต้อง เก็บภาพ ดีจังเลย ตอนย้อนตา ตอนย้อนนี่พวกอกขับมาก็เปิด YouTube ไปด้วย มี มีสัญญาณบ้าง ไม่มีสัญญาณบ้าง เพราะว่าขึ้นเขามาตลอดเนาะ อู้ น่ารัก ดีจัง นี่จุดชมวิวกิ่วลม โอ้ยวิวสวยจริงๆ อากาศก็ดี ขณะนี้ แรดหนึ่ง กำลังถ่ายคลิป แรดสามไปเข้าห้องน้ำ แรดสอง ม้อยอยู่ในรถ <laughs> อันนี้ชิงช้านะ ชิงช้า ชิงช้าชาวกะเหรี่ยง ชาวดอย ชาวม้งอะไรของเขา เห็นแดดแจ๋ๆอย่างนี้แต่ว่าอากาศเย็นนะคะ ประมาณ ประมาณยี่สิบองศา กำลังสบาย แต่แดดแจ๋มาก อันเนี้ยโอจำได้ เพราะว่าโอจะชอบติดตามไอ้ช่อง YouTube YouTube ไอ้ของไอ้คนเกาหลีสองคน เฮดเบอรี่ คาเลน เฮดเบอรี่อ่ะ คัลแลนเฮดเบอรี่เขาจะเที่ยวทั่วเมืองไทยเลย แล้วเขามาแวะตรงนี้ตอนกลางคืนไง แล้วตรงนี้เขาปิดพอดี แล้วก็อากาศหนาวมาก แต่ว่าจำได้ว่าคลิปนั้นน่ะ รู้สึกเขาจะเป็น เป็นบิ๊กไบค์ขับบิ๊กไบค์มากันจากจากเชียงใหม่นะคะ โอ้โห ทางทรหดมากเลยอะ นี่ขนาดเราเอารถใหญ่มานะ เรายังเหนื่อยเลย แล้ว แล้วไอ้ยูทูบเบอร์สองคนเนี้ยขี่มอเตอร์ไซค์จ้า โอเค ชมวิวตรงนี้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวโอไปกันต่อนะจ๊ะ อ่ะ
ถึงแล้วถึงแล้วเย้
ถึงแล้วค่ะ
เอ้
เย้
เย้
ยเข้าเส้นชัย
พันแปดร้อย
เข้าเส้น
ในที่สุด
โค้ง
ชัย
ก็มาถึงกี่โค้งวะพี่
พันแปดร้อยโค้งไม่นับเลยไม่กล้านับ
<laughs> โอเค ถึงปากทางเข้าแล้ว มาถึงแล้วนะคะที่พักที่จองไว้ ต้องเดินขึ้นเขามา ต้องจอดรถข้างล่าง <laughs> นึกถึงตอนไปลาวนะ
ดีกว่าไปลาวเราผ่านลาวมาแล้ว
เออ ผ่านลาวมาแล้วแค่นี้จิ๊บจิ๊บเว้ย
เด็กชา เด็กชาไปเรื่อย
สูงมากเลย จ้า
ๆ Gravity อีกแล้ว Gravity อีกแล้ว โอ้โห นี่ไงเป็นไงวะ
โอ้เธอเกลียดอะไรพี่แมนประกาศตัวเนี่ย
เออทำไมเนี่ยทำโอ้โห
อุ้ย
โอเค เช็คอินตรงไหนจ๊ะ นี่เป็นวิวของที่เช็คอินนะคะ <laughs> เป็นไงล่ะ วิวสวยสมใจ คุ้มค่ากับการขับรถมาไหม ทางแบบโอ้โหทรหดอดทนจริงๆนะ ขอบอก แล้วเดี๋ยวคิดว่าเราจะไปล่องเรือกันตอนเย็นด้วย กำลังเดินขึ้นห้องพักนะคะ และสองรายงานตัวตื่นแล้วใช่ไหม อุ้ยวิวสวยมากเลยอ่ะ คุ้มค่ามากเลยกับการมา ว้าว นี่คือห้องพักของเรา โบกมือหน่อยค่ะและสอง
ว้าวสวยจังเลย
<laughs>
ใช่ไหม
สวยมาก Proud to present
โอ้ ห้องไหนเนี่ย
ยังครับพี่
นั่นยังไป
แต่มันจะมีแผลนิดนึง
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ แม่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 มานี่เร็วส้ม
มีแมวตามมาตัวหนึ่ง
นี่ไง
แมวส้ม
ดูแมวส้ม สีทอง
อืม เฮ้ยมาถึงแล้วนะคะ ถึงที่พักโดยสวัสดิภาพ นี่
โอ้
นี่คือวิวหน้าห้องพัก
พกแมวมาด้วยเหรอฮะ พกแมวมาด้วยเหรอนี่
โอ้ย สูง
อืมดูนางดิ
สวยจังเลย
เดี๋ยวเขาตกไปนะ
ดูดูดูเขาจะเดินมาหาแล้ว
พูดถึงอะธรรมชาติแบบนี้มันก็คุ้มค่ากับการที่เราขับรถมาเหมือนกันนะ
เหรอ
จ้ะ
<laughs> ทำไม
แหมเหรอ นอนนอนตลอดทางตีตั๋วนอนตลอด
นี่ ดูดิ
ได้แล้ว
สวย
เอาสิ
โอ้ยโอ้ย
สมใจ
อุ้ย
โอ้ยได้แล้ว
ส้มที่ตามเรามา
จากข้างล่าง
อืม นี่โอนั่งอยู่บน
ฉันรู้ไม่รู้เป็นอะไร
ชิงช้าของห้อง ของระเบียงห้องนะคะ นี่
เขาติดคนมากเลยอะ
นี่คือวิวของห้องพักที่เรามาพักกัน
มาดิ
แมวโตแต่ว่าตัวเล็ก
สี่เดือน ไข่ยังไม่อันนี้ดีค่ะสี่เดือน
พี่ติ้งจัดอะไรรองท้องให้ เอ่อ คุณสแมนต้าหน่อย เดี๋ยวคุณสแมนต้าน้ำตาลตก
ม
นั่งกินชมวิวพักผ่อนสักครู่
ี
แล้วเดี๋ยวตอนเย็นเราค่อยไป ทานอาหารกัน
อ่ะ สรุปเราไปเราไปกินนู่นทีเดียวใช่ไหม
จ้ะ
โอเคมีนี่อยู่ใช่
กินตอนเย็นเดี๋ยวเราไปล่องเรือ
ค่ะเรามีนี่ค่ะนี่ค่ะ
ล่องเรือตอนเย็น
เลือก
ไม่เป็นไรกินด้วยกัน
นี่แหละก็เดี๋ยวเอามาออก
นี่ต้องต้องเป็นตรงนี้แน่ๆเลยที่ ที่อ่ายูทูบเบอร์ที่โอติดตามเขาไปพักอะที่มันเป็นโดมโดมอะ โดมกลมๆ อาจจะแกว่งหน่อยนะคะ เพราะว่าชิงช้ามันแกว่ง ตึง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  ตึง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  สวยจังเลย
แวว สงสัยต้องแบ่งให้นางนิด
หายเหนื่อย
อยากจะได้ไม่ไม่ไม่โอ้โห
หายเหนื่อยเลย
โดนโดน
ตอนนี้เราก็กำลังนั่งกินลมชมวิวนะคะ
อืมเธอไปนั่งได้เลย
มีนี่ตาข่ายด้วย ไม่เอาอ่ะจะไม่อยากเสี่ยง จะไม่อยากเสี่ยง
อืม นี่ไง นี่ไง
พี่พี่พี่ติ้งโชว์ตีนโชว์ตีนเมื่อคืนเขาโชว์ตีนกันโชว์ตีนมั้ง
นี่ค่ะตีนค่ะดูตีนค่ะ
Is is the teen
ตีนฉันค่ะ
อ้าวเจ้านี่มานี่อีกแล้ว
อืมเจ้าที่แล้ว
ก็กำลังสัมภาระอะไรทั้งหลายแหล่เสบียงกลางที่เตรียมมาเราก็
อากาศดีมาก
เอามาจกกันคนละหนึบสองหนึบนะคะ
คืนนี้ไปกินอะไรชาบู
เดี๋ยวเราก็ รอพบค่ำเราก็จะไปนั่งเรือเล่นกันตรงนี้ แล้วก็ หาชาบูกินกัน เพราะว่า เราก็พกอะไรมาด้วยนะคะ
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม พกน้ำจิ้มมาด้วย อืม อากาศดีมาก
อากาศดีมากเลยอะ
ชอบ ชอบมากเลย
ถ้าเกิดฝนตกไม่ได้อยู่ยังไงเนาะอะไรอะ
เขาไม่ค่อยเที่ยวหน้าฝนกันมั้ง แต่ก็
อืมไม่
มันก็ต้องมีแหละ แต่ว่า เนี่ยหน้านี้แหละที่เขาจะเที่ยวกัน
ก็ถือว่า มันจะอยู่ยังไงหมายถึงว่ามันจะอยู่ได้กี่ปี
ถือว่าคุ้มค่ากับการขับรถมาเกือบหกชั่วโมง มุงมุงขึ้นขึ้นลงลงโค้งไปโค้งมา จะว่าไปฉันก็ภูมิใจในตัวเองนะคะเพราะที่ฉันขับมาคนเดียว <laughs>
วันนี้ถ้าได้กินกับเบียร์นะเบียร์วุ้นน่ะ
อ่าเดี๋ยวเย็นนี้เราจะไปจัดเบียร์เบียร์วุ้นกันนะคะ
เลียนแบบใครหรือเปล่าเนี่ยเธอ
ตอแหล อีตอแหล
<laughs> ก็ด่าฉันหรือด่าใครล่ะ
ด่ามึงนั่นแหละ
หลี
มึงไหนไม่รู้นะ
เดี๋ยวฉันฟ้องนะ
เฮ้ย ซึมซับบรรยากาศ เดี๋ยวโอจะเก็บภาพช่วงค่ำๆ มาให้ดูกันด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวค่ำนี้เราก็เจอกันเหมือนเดิม นะจ๊ะ อืม <laughs> ก็คุยคนเดียวไม่มีใครเล่นด้วยอะ <laughs> เหมือนเด็กนักเรียนไม่มีใครเล่นด้วย
อุ้ยนี่นี่มีนี่เธอนี่นี่นี่
ซิงซาบอ อืม
เขาเรียกว่ารังนก
เสียงนกอะไร
เอาจริงอันนี้เขาเขาเรียกว่ารังนกนี่ไง
มันก็ชิงช้าแหละ
นี่ไง
อืม ถ่ายคลิปอยู่นะ ไม่เป็นไรหรอก
อืม
อืม แกว่งไป มีความสุขเหลือเกิน
เพราะว่าฉันใส่ผ้าพันคอแล้วมันแบบว่าเป็นแบบ
อืม
เหมือนมีอีแก่บางตัวอะไรอย่างเงี้ย
ใส่แว่นสิใส่แว่นสิ ใส่แว่นยังไง ที่สอนน่ะ ไม่ให้มันดูชีพน่ะ
ใส่แว่นเสร็จ แล้วก็ดูหน้าหนังหน้าตัวเองด้วยนะคะว่าหน้าเป็นสี่เหลี่ยมหรือเปล่า
อ่า ดีมาก แต่งตัวอย่าให้ดูลุกชีพ
เดี๋ยว อันนี้มาเที่ยวเหนือนะคะดิฉันก็ตอนยอนตะตอนยอน
คนไม่ต้องเยอะเอาวิวเยอะๆนี่ฉันก็ไหลลงมาแล้วนะคะไหลลงไปตรงตะข่าย
นั่นนั่นลงมาแล้ว
ไหลลงไปแล้ว
นั่งไงนั่งไงนั่งไงจะถ่ายรูปให้
ไม่เอาเอากล้องโอถ่ายเดี๋ยวก่อน
ไม่ไม่ถ่ายเป็นอย่างนี้ฮะ
อ่ะตอนนี้ประมาณห้าเออสี่โมงสี่โมงครึ่งนะคะ เริ่มอากาศเย็นอากาศดีก็มากันที่ท่าเรือ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นถนน เขาก็จะมาซื้อของฝากของ ช้อปปิ้งอะไรกันแถวนี้ เนี่ยที่เนี่ย ถนนสายเชียงใหม่ บ้านรักไทยพวก biker เขาก็จะเยอะ มีแต่ biker ทั้งนั้นเลย อุ้ยตายผู้ชายทั้งนั้น เราเก็บบรรยากาศให้ดูก่อนนะคะก่อนที่เดี๋ยวจะได้อีกแสงหนึ่งเนาะ อีกแสงหนึ่งช่วงพลบค่ำ จองคิวลงเรือไว้แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปลงเรือ เที่ยวชมบรรยากาศกันนะคะ สวยงาม ไฮไลท์ของบ้านรักไทยก็จะเป็นนี่แหละลงเรือ แล้วก็แต่งชุดจีนลงเรือแต่ว่าเราไม่แต่ง <laughs> เราจะมากิน อาหารจีนยูนานนะคะ จีนสไตล์ยูนานกันที่นี่ วิว สวยมาก อ่ะกับข้าวมื้อเย็นวันนี้นะคะมาถึง
สั่งข้าวไปเปล่า
สั่งมันโถ
มันมีมันโถไงเลย
กับข้าวถ้ามาบ้านรักไทยก็ต้องทาน กับข้าวสไตล์จีนยูนานนะคะอันนี้หมูพันปีหมูพันปีอันนี้ยำใบชา ซิมสิคะซิมเบิง ซิมเบิงซิมเบิง ยูนานก็ต้องมีอะไรคะหมั่นโถ หมั่นโถ
ค่ะ
ผัดผัก ผักอะไรจำไม่ได้ละ อ๋อ ผักเซอร์เต้ ขอบคุณค่ะ <laughs> ผักเซอร์เต้ คืออีหยังวะ คือเห็ดทอดนะคะ ใช่ไหม ใช่ไหมวะ
ใช่
โอเป็นคนสั่งเองโอลืม
ใช่
เห็ดทอด ก็จะเป็นสไตล์จีนเนาะ จีนจีนยูนาน อาดนะคะ แล้วก็เครื่องดื่ม บรรยากาศยามเย็นที่บ้านรักไทยจังหวัดแม่ฮ่องสอน โอ้รู้สึกว่าคุ้มค่ากับการขับรถ มาอย่างยากลำบาก <laughs> และโอเก่งมากเพราะโอขับรถคนเดียว ขึ้นเขาลงเขากี่โค้งก็ไม่รู้ แต่ว่าแฮปปี้มีความสุข ถ้าเรามากับเพื่อนแล้วเพื่อนเรามีความสุขเราก็มีความสุขนะคะ อ่า ตามนี้นะคะมาครบแล้วสำหรับอาหารผักเราก็จะทานเน้นผัก ตอนเย็นๆนะคะ เมนูค่ำนี้ กับบรรยากาศดีๆ
นี่
ณ บ้านรักไทย
อืมมีด้วยเหรอ
มีมี ต้มดอกไม้จีน มาเลยค่ะ ลงเลยครับ <laughs> โอเค
แต่กระแทกเลย
ตรงฝั่งนู้นก็ได้ค่ะ พี่แมวระวังนะ แกงจืด ดอกไม้จีนนะคะ มาแล้ว โอเค
เดี๋ยวจะห่อไปกับแก้มค่ะ กินกับเบียร์วุ้นนะคะ
ได้ ก็คิดว่าหมดแล้ว คิดว่าหมดแล้วแต่มันก็ยังไม่หมด
อืม
หมูผัดหน่อไม้ดอง
หมูผัดหน่อไม้ดอง
หน่อไม้ดองจ้ะ กลิ่นมาเลยอะ
อืม
สูตรของที่นี่นะคะ เขาจะเสิร์ฟชาร้อน ให้เราล้างปาก พร้อมกับอังไปที่ลูกตา
ใช่
อืม
ทำไมอังที่ลูกตา
โทษดมด้วย
เขาบอกให้อังลูกตาค่ะเมื่อกี้
อังลูกตาแล้วก็ดม
เนี่ย
มันจะได้รับไออุ่นๆอ่ะ
เนี่ยจะทำให้กระบอกตาไอ้นี่
เดี๋ยวโอกก็จะอังเหมือนกันเพราะว่าตาข้าง ข้างซ้ายรู้สึกมัวมัว
อ่ะ อันนี้
แป๊บนึง
นี่นะคะ โทษนะคะ
อ่า พระอาทิตย์เริ่มจะตกแล้วนะคะ ก็ให้ดูแสง แสงในช่วงหัวค่ำเนาะ เริ่มโพลเพลแล้ว จะได้เพื่อนๆจะได้เห็นบรรยากาศหลายๆ หลายๆฟีล <laughs> อันนี้คือโพลเพลพระอาทิตย์กำลังจะตก เดี๋ยวพอเราลงเรือก็คงจะเห็นแต่แสงไฟแล้วล่ะ โอเค แสงฝั่งนี้นะคะ ฝั่งบก <laughs> ฝั่งบนบก กลางคืนก็จะได้อีกฟีลหนึ่งเนาะ อยู่เมืองจีนเลย อีกมุมหนึ่ง เดี๋ยวเราก็จะไปเที่ยวกัน กับบรรยากาศแบบนี้นะคะ นี่เมื่อสักครู่ไฟดับ <laughs> ตอนนี้เปิดขึ้นมาละ ชั้นล่าง อีกห้านาทีรอเรือมาเทียบท่าก็จะลงเรือแล้วนะคะ เก็บทุกบรรยากาศ ให้เพื่อนๆดูกัน นะ เนี่ยเรือเขาก็ออกจากท่าไปหมดหนึ่งเป็นรอย เคว้งคว้างเติ่งเยิงเติ่งเยิงอยู่นั่นนะ <laughs> โอ้กำลังรอเรืออยู่จ้า เดี๋ยวก็จะไปเก็บภาพภายในเรือ มองขึ้นมาบนฝั่งอีกรอบหนึ่ง เรือมาแล้ว เรือมาแล้ว แต่ว่าตอนนี้อากาศเย็นมาก อาจจะปกติแล้วอะค่ะ เขารอบนึงเขาก็จะประมาณ สี่สิบ นาทีใช่ไหม
น้องไอ
แต่โอคิดว่าคงไม่ถึง <laughs> เพราะอากาศมันเย็นอาจจะเก็บแค่บรรยากาศมาให้เพื่อนๆดูนะคะ
ประชากรอยู่ที่นี่กี่ จะพัฒนา เอาล่ะ เอ้าจริงเหรอ
ใช่ <laughs> ไม่รู้ว่าจะจำกันได้หรือเปล่า
พายเรือนี่เหรอ
ไม่แกมาถ่ายรูป
ไม่ ไม่รู้
แกมาถ่ายรูป
อ๋อ
โอเคขึ้นเรือแล้วเชิญเลยค่ะ
แม่ฮ่องสอนเป็นเมือง ที่เรือระวังหัวนะครับ
ระวังหัวด้วย
มีสาม
เรือว่ามันเรือเอียง ต้อง balance
มาแล้วน้าซามาแล้วค่ะ
ใช่
ดิฉันต้องออกมาหัวเรือก่อน เพราะดิฉันต้องการจะเก็บบรรยากาศ ค่ะ
อุ่นชาร้อนๆมันก็ได้ละ โอ้ยเยอะนะเดี๋ยวพี่ถ่ายให้
แมว
ไม่ได้ได้ได้โห
เห็นแต่ตูด
หันหน้ามา
อ่าบรรยากาศ เป็นไงคะ โบกมือหน่อยค่ะ <laughs>
เลสมาเลย หนาวอ่ะ
แฮปปี้บอ
มากมายค่ะ กินจนจุกเลยค่ะ อร่อยมาก บรรยากาศดีอ่ะ
อ้าวออกกล้องซะหน่อย หนาว ออกกล้องสักนิดนึง
ระวังผลิตนะเธอ ระวังพลาดนะ
หืม จะพลาดเหรอ
คืนหนึ่ง ได้ยินไหม
คืนหนึ่ง
เมื่อกี้
อะไรเหรอ
ไม่อาบน้ำมาใส่
อะไรเขาก็ต้องมี น้ำอุ่น
น้ำอุ่น
กลัวกลัวอาบน้ำ
เราถ่ายจากในเรือเลยนะคะ อีกบรรยากาศหนึ่ง ผ่านม่านบาหลี ไม่ใช่ม่านบาหลีเลย <laughs> แหม นู่นเขาเล่น ติ๊กต็อก กันอยู่ <laughs> เฮ้ยกลับมาถึงห้องพักแล้วนะคะ กับบรรยากาศ ด้านบน ในยามค่ำคืนจะมองเห็นทั่วบ้านรักไทยเลย โอเค อันนี้ก็คงจะเป็น คลิปสุดท้ายของ วันนี้นะคะ นุ่นเห็นดาวไหม หนึ่ง นี่ก็ใช่นะ นี่ก็ดาวนะ นุ่นนุ่นนุ่นแวบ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  แวบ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  โอเคนะคะ โอเก็บบรรยากาศให้ครบแล้วสำหรับพรุ่งนี้เราก็จะ ค่อยๆขับกลับเชียงใหม่แต่เช้านะคะ ก็จะเก็บบรรยากาศ ยามเช้า เมื่อกี้ถามน้องที่พายเรือ เขาบอกว่าช่วงเช้าจะสวยมาก เพราะว่าหมอกจะลง หมอกจะลงตรงเนี่ย ตรง เขาเรียกอะไรนะ บ่อเนี่ย เรียกไม่ถูกละ เหนื่อยเดินขึ้นมาเหนื่อย เขาหมอกจะลงยามเช้า เดี๋ยวโอก็จะพยายามตื่นออกมาเก็บบรรยากาศให้นะ โอเคนะคะ บ๊ายบายสำหรับทริป day two นะคะ Road Trip วันนี้เนาะ บ๊ายบายกับบรรยากาศยามค่ำคืนของบ้านรักไทยจ้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
ค่ะก็คือแบบว่า ก็
ก็ว่าจะปิดคลิป
เบียร์ถึงจะไม่วุ้น
ด้วยอันนี้แล้วกัน
ถึงจะไม่วุ้นแต่ก็แบบ ฮัลโหล นี่คืออะไร อ๋อ
อ๋อ
ก็เปิดออกไปนะคะ
นี่บรรยากาศในวันนี้นะคะ
เปิดออกไปก็เป็นอย่างนี้นะคะ
เมื่อกี้ก็ถ่ายบรรยากาศแล้วแหละเอ่อ
นี
มันเลิศนะ
นะ อย่างนี้นะคะอย่างนี้นะคะ อย่างนี้ แล้วก็ แล้วก็อย่างนี้อย่างนี้อ๋อ
โอ้โหเย็นชิบหายเลย หนึ่งสองป๊อก สวดสวด สวดสวด
อุ๊ย
อันนี้ปิดท้ายคลิปนะ
อืม เย็นอร่อยอะ
โอ้เย็นมากเลยพี่ หนาว อ่ะ โชว์กินกับบรรยากาศหน่อยดิ
นี่ ได้เห็นหัวนมฉันนะ
ไม่เห็นหรอก เบียร์เย็นเป็นวุ้นไหมคะ
ดิฉันลอง วุ้นเลยค่ะ แต่เบียร์เนี่ยไม่ใช่เบียร์มิจฉาชีพหรืออีแก่บางตัวนะคะ ค่ะ
กินพร้อมบรรยากาศ
อ่า
วิวขนาดนี้โอ้ย
อ๋อ ย
โอ้ย
อุ้ยบรรยากาศสุดยอด
โอเคเดี๋ยวปิดคลิปก็คลิปจริงๆแล้ว เมื่อกี้โหบอกว่าจะปิดคลิปด้วยบรรยากาศ แต่ว่าปิดคลิปด้วยเบียร์วุ้นก็แล้วกันนะคะ
Let's color โอเคอ๋อ
Good night.
ไหน